ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยครับ
ยิว
แน่แสดงว่าเมาเบิร์แล้วตัวเนี้ย <laughs> แสดงว่าเจ้าภาพเอาเราจริงมาให้กิน
ใคร ใครที่อยู่ใครที่อยู่ข้างหลังขยับมาข้างหน้านะคะ
อ่ะ ครับผม
โอ้ยายให้คอยล้ำสิ่งก่อนขอสิบสั้นกับครูเจ้า
เออ
โตเกียวมิวสิกมีแล้วหมอลำเถากับหมอลำอ่อนเนี่ย
แมนบ่
หมอมีหมอลำเถากับหมอลำอ่อน
อ่ะ
ใส่ละอาจารย์วิวิเชียนใช้เลยที่ใส่วิเชียนใช้เลยโตเกียวมิวสิก
แสดงตัวด่วนครับ
มาพี่มาพี่มาพี่
ป้าติโต
กุ๊ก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 
เดี๋ยวอายบ่แมนไก่
เอาป่ะ
<laughs>
มาเร็วๆอย่าบอกหลายอย่าห่างเวลามันมีหน่อยขอใส่เสียงได้เที่ยงคืน
ครับผม
เหลียได้เที่ยงเที่ยงถึงตีสอง
เออ
เอา
เอาคือคือสิไก่แท้
วันนี้นะคะโตเกียวมิวสิกเราไม่ได้มีแบบว่ามีมากระจิกกระจอกกระแจกบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาทคุ้มแห้ง
อ่า ครับ
บอกเลย
อ่า
ปกติไปงานนี่คันหมอลำครูเถ่าว่ามาเขาจะได้ขึ้นแทน
อ่า
แต่เมื่อนี่โตเกียวมิวสิกกลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทปัสสันครูไปเลยน้อง
ศาลคะหนูขอคัดค้านค่ะ
ขายขาดอะไร
จิมาว่าหมอลำเถาหมอลำเถายังเบิ่งนมเขาแน่บุญน่ะเต็งตึงเบิ่งสัตว์
ก็แล้วแต่แล้วทมนมกระจานแล้ว เอา เอาตรงๆนะเอา เอาตรงๆพ่อแม่พี่น้อง
ศาลคะหนูขอฟ้องต่อค่ะ
ไม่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 อนุญาตเอาตรงๆนะพ่อแม่พี่น้อง เท่าไม่เท่าก็ดูหูยานสิหูยานอะไรนะ อยาก
เขาเป็นเอวเขาเป็นเอว
เอวอย่างเอวซาบ่
เอา
โอ้
เอวแม้ที่ว่าโปรยผงเพกซี่แม่
ย บอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกเขาเน้น
อ่า
ขอให้เวลา ครูละสิบนาที
มาแล้วครับท่านบ้านนี้มีบ่คนเก่ง
มีแล้วน้องคอยนี่ละผู้หนึ่ง
นี่คือเสียงหมอลำนักเลง
เออ
กันผู้ใดเก่งพอกันนา
เจอเลยเจอเลย เตงอ่ะเตงอ่ะเตงก็ชอบเปิดตัวตลอดเลยว่าเตงมันผัวเราอ่ะเตงอ่ะ
<laughs>
ชอบพี่ดำตอนโสดมากเลยชอบพี่ดำทอมโสดชอบพี่ดำทอมโสดอะ ครูละสิบห้านาทีเดี๋ยวให้อาจารย์นักดนตรีมาเล่นต่อ
จ้า
อาจารย์รับสิ่งรับยาวค่ะครูแรกขอครูเถ่าๆก่อนเกิดก่อนเล่นก่อนเลย
ป้าดกูเถ่าๆว่าสันวอยเฮ้าแม่ จะมาเถ่าอีหยังเบิ้งเขาล่ะต้องออแต่แอเถ่าเบิ้งแน่
บ่เบาหลาย
เนาะ
เอา เอาหน้าพิสูจน์ดีกว่า อายุจะสี่สิบได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ ไม่มีตีนกาแล้วโอเค
นี่ แน่แน่แน่ เรายังเป๊ะอยู่เลย
ให้เฮ็ดหยังก่อน
ให้ลองสิ่งปอนเกียว
ซิ่งอีกแล้วบ่
สิ่งอีกนะ
โอ้ยมันซิ่งบ่ไหวเลยตอนนี้ถ้ายืนก็สิบ่อยู่ล่ะเด้
<laughs>
ซิ่งอีหลีติเอาซิ่งกับซิ่งซะนะ เออเออเอาซิ่งก่อนเจ้าซิ่งก่อนย่ำใดไก่ข่อยซิ่งก่อนบัดนี้เจ้าซิ่งก่อน
ให้คอยซิ่งก้อนบอก
แม่น ขออภัยหลายๆมือนี่บ่ได้ใส่ชุด แฟนซีคือหมู
ทาฟ้อนเกี่ยวในตำนานตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียล
เอาซะ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าสิเปลี่ยนท่าใหม่
<laughs>
ฤดูกาลนี้มันสิปิดวงแล้ว บางอันนี่สิล่มมิหลีได้บางอันนี่
เอา ฮะ
สิล่มมิหลีได้บางอันนี่ว่าได้เฮ็ดได้เล่น
เอาขออนุญาตจ้า บักแพ้บักแพ้มารับสิ่งไฟเสาหีขาด
โอ้โหโหโห
เอาโหโหโห
ฮะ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 เอาปึ๊บจับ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 ปึ๊บ อ้าวฮันนี่ฮันนี่เดือนสี่เดือนหกคนมาตกเฮ็ดบังไฟแห่พวกแม่สู่น้องสมเฮาพากันเมาเราโทแล้วโอพากันโอโอเสื่องบังไฟเสื่องให้ไปว่าโอแล้วโอ สิพาไปเสื่องบังไฟ โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
บังไฟโจเอาลงกี่โต
ไฟโจเอาลงกี่โต
มันผสมรางวัลขันแข็ง ได้ตำแหน่งที่โลที่ลาโอ้ย สิจงไว้ยังห้ามลงจำเด้อเอายาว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 สิ่งเสียงสิ่งเสียงกองเป็นทำนองวันดีไม่ไหวสมเอาไว้สืบสันกันต่อมาเด้อแม่มาเด้อพ่อผู้ใดมักสิ่งเสยหนึ่งเฮ็ดหยัง โอ้เอาก่อนว่า โอ้ยเขาให้เงินให้คำบักอันนี้ละให้กระดาษทิชชู่ข่อย โอ้ยบักโคตรนาเทาบักเบ้น บักนา ถนนลูกลัง อารอบนี้ให้พี่วิเชียรสามต่อค่ะ
ฮะเอาซ้ำนี่ที
เอาหน่อยๆเอาซ้ำนี้
โอเคสนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมอแขนจากเต้าลีโอเดี๋ยวให้ให้พี่วิเชียรรับสักก่อนแล้วจังให้หมอแขนข่อยรับหมอแขนจะไหนมาแผงล่างดีแท้ฮะเนี่ย โอ้อันนี้หมอแขน นักร้องเป็นใบที
บอ เออเอาเอาพูดละหน่อยพูดละหน่อยเอาเปลี่ยนขี้อาจารย์เอาก็ตีเปลี่ยนขี้มาเปลี่ยนขี้มา
พูดละหน่อยไอ้
เอายาวสักก่อนจักหน่อยหนึ่งพูดละเล็กพูดละหน่อย คอยเป็นนักสืบเลยเด้ สืบขี้มูก
แต่ว่าตาเฮาตอนนี้มันเริ่มสามัคคีกันแล้วเด้อ
เออ เอาอันนี้มาฟังก่อนห้าวก่อนห้าวนรเสาขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ เด้นอนหวนเอ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ จบมือสาวเด้อโยหน้าหานหน้าหานบาเหมันยินเด่นลาเด่นเด่นนำน้ำกันเด่นลาเด่นก็เด่นดำน้ำกันให้สุขสันต์เฮฮายาวพากันฟอน
เบรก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 อาจารย์เบรกแป๊บนึง
อะไรเหรอ
พ่อ
ฮะ
เจ้าก่อนหากินข่อยมาลองข่อยสิลองก่อนได้ไหมที่นี่
โอ้ โอ้ขอโทษหลายๆโอ้ลืมข้าวลืมข้าวบอกขอโทษ
ก่อน ก่อนนี่เจ้ายกข่อยข่อยเลี้ยว
โอ้ลืมข้าวว่าตายแล้วมาเด้อขวัญเอ้ยโอเคโอเคได้ได้
เปลี่ยนก่อนนะนี่เลย ข่อยยังมีก่อนเดียวแขนอ่อนต้นอยู่
เอา
เอาก่อนนี่มาลองข่อยสิลองก่อนได้ล่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมจานดนตรีเอาไหมได้ได้ได้ อ้าวดีข้าเดือกมาแล้วสีได้บอสีได้บอสีได้บอขอสีได้บอสี
เออเออเออ สีได้อยู่ได้สีได้อยู่สีได้อยู่ขอสีได้อยู่สีได้อยู่ขอสีได้อยู่เอ้าเออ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 
ได้บอขอสีได้บอสีได้บอขอสีได้บอสีได้บอขอสีได้บอสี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 ได้บอสีได้บอสีได้บอ
โอ้ยก็ไม่แต่ถามนั่นล่ะสีสียังได้
สีลำสีลำขอสีลำได้บอ
โอ้บอ
ขอโทษหลายๆมันตะบอให้มันถือเสียงดนตรีเนี่ย
เอ้าคนละเครียดเลิกด้วย เราเข้าปากแล้วคือพอแต่แนวเดียวเดียวคอย
เราเข้าปากความอยากบ่มี
อ่า
หำอยู่นี่ขอสี่กับบ่แพง
ขอใบก่อนในวันน้ำแรก
<laughs> ปาด ยาวเอายาวหน่อยหนึ่งพุละหน่อย
ปาดมาแล้วผู้ช่วยแม่นองผู้ช่วยแม่นองมาแล้ว
บรู้ว่าของไผ่ดอกอยู่นี่สี่คนอย่าว่าพูละ สองร้อย
แต่ว่าตอนนี้เส้นประสาทเริ่มตึงแล้วเนี่ยตอนนี้ นานสายตามาทางใดเนาะฮะนี่เนาะ
อ้าวดีข้าเดือกมาแล้วเดือกมาแล้วขอกินเหล้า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 น้ำเจ้าได้บอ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 แก้วนี้ห้าร้อยเอามาคอยสิกิน
เอ้ย เจนนี่เอ้ยอันนั้นพอได้นะนะเจนนี่อันนี้แม่เอง
แล้วได้สิเป็นพ่อไผแม่ไผดอก อารมณ์นี่กินเราไ่ได้สืบได้ว่าเป็นพ่อไผแม่ไผ
เมื่อนี้ลำสิ่งมีสามครู อันนี้น่าจะเป็นลำสิ่งครูพ่อเฒ่า ลำสิ่งโบราณ ฟังนี่สิเป็นลำสิ่งโบราณ ฟังทางนั้น <laughs> ฟังทางนี้คุณพ่อสมจิตบอทองประธานคุณแม่ลาตีศรีวิไล ลำสิ่งมีสามครูวันนี้มักผู้ใดก็เรียกเอาได้พี่น้องเด้อระวังสมจิตน้อยลบหัวกุด ปะทะอีหยังเนี่ยวันละอีหยังชวีวันบ่ อ๋ออันนี้หมอลำ หมอลำบัวผันทั้งโส
กูฟ้องเด้อกู
เยลี่ล่าเยล่าลี่ มีคนละสิบห้านาทีเท่านั้น เอาเบิดแก้ว
บ่เป็นหยังบ่ต้องล่ำแก้วนี้หาร้อยแก้วนี้หาร้อย
เบิดเบิดเบิด
เออ
แก้วนี้หาร้อย
ห้าร้อย
แก้วนี้หาร้อยค่อยสิตั้งใจกินค่อยสิตั้งใจกินแล้วแบ่งเงินให้คู่จูนแล้วแบ่งเงินให้คู่จูนแก้วนี้หาร้อยแก้วนี้หาร้อยค่อยสิตั้งใจกินแล้วแบ่งเงินให้คู่จูนแบบแบ่งเงินให้ชั่วกูลติตีบลีตียศ
เออ เอามาสะแม่ เอามาสะแม่ ห้าร้อยสะแม่เอา
อ้าวบ่ต้องลำดอกเอาพ่อ
เดี๋ยวให้บาลำกูสองลำเลยกันแล้วกันค่ะ
เอาลำต่อเลยล่ะอันอัน
เอ อ
เจนนี่
กินบัตรนี่บ่ต้องเอื้อนหาข่อยเด้อพี่น้องเด้อ
อายา
ฮะพูดแล้วพูดไปน้ำเอาอยู่หากบักห่วงหุ่น
โอ้ยเด็กครับว่าสายยาสายยาไม่บวกสี่พันโมเมนติ
บวกสี่พันนั่นแหละคือมาเฮ็ดฉีไล่ขี้ขาดแท้ตะกอนบวกหาบวกสี่พันนี่ที่มาบวกห้าร้อยอีหยัง
เอ้า
สี่พันมันเป็นข่าวยันถือดา
แม่หน่องคะผู้จัดการแม่หน่องตอนนี้รู้สึกว่าขาดแคลนทรัพย์มากเลยค่ะ
เอา บ่แม่นแต่ลำสิ่งตีเพชรร่อนตุนกะเลนบ่นี่
อันนี้ก็ล่ำซิงอันนี้คุณแม่อย่างนี้ล่ำซิงคุณแม่ท่องแปลนพันบุภา ปะทะหมอลำซิงจังหน่อยล้มหัวกุด <laughs> ลูกศิษย์คุณพ่อสังวานดาวเหนือ <laughs> เอาจวดต่อหลาเวลาสิเมิด
แซงหยังจอยขอกินเราแล้ว เอาก็แล้วแต่อาจารย์จะเป้าอาจารย์
ก็แล้วก็แล้วแต่หาอาจารย์นกติก็แล้วแต่หาร้อย
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่อาจารย์อะไรก็แล้วแต่
คันบ่ได้เด้อ
ก็แล้วแต่หาร้อยอาจารย์ครับว่าได้เพื่อจิขอเงินคืนสองพัน
เอา ก็แล้วแต่สนางเอา สิเกิดยังคือก็ตามแต่ก็แล้วแต่ เสือ เฮ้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  อีกห้าร้อยดูอีกห้าร้อยดูสิได้คนละห้าร้อยนะ
เออเอามาอีกห้าร้อยซะแม่
ขาดอีกยุ่งห้าร้อยสิได้พูละห้าร้อย
เล่านี่ละโตดีละเนี่ย
โอ้ยนอนไอนอนไอตายตายเทหัวใจเป็นแบบเย็นสองเงาหัวไปควงปูไม่เจ็บบ่เคยงอสังลาไปก่อนหอดบาบาจักกำจังใจดำมาดังสีอีกาวาสนาไอมันบ่ถึงจึงเสียเจ้าให้เขาเบกรองน้ำตาน้องเสียน้องดจนเริ่มคนตั้งแต่น้ำตาหย่อยนังเนมเจ้าเยี่ยมยับอายไม่บุกน่าสมเจ็บระบบดังไหนเกินไปใจต่อ เจ้าบอกงออายยังแค่แค่น้องคือเก่าน้องมีเขาอายยังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าเสียเอาผู้ใดก็แล้วแต่เจอหมอลำทำใจประสงค์กับไปแข่งไปยันคือก็แล้วแต่อายตายยังถือลือมันสิทธิ์ของเธอจะเลือกเอาใคร ทำใจได้จะปวดปันแต่ก็ทนใจคือเก่าทำใจได้จะปวดปันแต่ก็ทนใจคือเก่าจะมันมักแต่เจ้าเงาหวังบ่ตายความผิดบังบ่บังความหักอายออกจากหัวใจบองเอาไว้มาแทนที่เดือเดินน้อง ได้แต่มองมองน้องกับเขาเศร้าใจอีหลีแต่ความยินดีไม่มีเหตุผลของคนผิดบังใหญ่จังบอกกันอย่างไรน้อยมันอุกอังคนที่อายหักอยู่สุขสมบังอายน้ำตาพังก็แล้วแต่
ไป เดโซ
เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาละหากินเศร้ากำเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาละหากินเศร้ากำมาเสียงลำเกินกันได้แทนนำล็อกคอย่ำเกิดบอกก็เป็นคนมาตั้งกันแล้วจะเตอเด้อกำอย่าจับมันไป ก็แล้วแต่ใจ ของนางเดือของนางเดือเอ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 อ
ครั้งแรกที่เล่ากล้าบายข่อย นอกจากนั้นไม่แต่จุดนี่ลูกอย่างเดียว
เดี๋ยวปีหน้าพ่อกันเออ เอาคู่สองคู่สองคู่สอง เอานำอุ่นเจนนี่ไป
เอาเรามีอาจารย์จ๋าไปทางสามชาสามชาลำเดือนขอนแก่นกันละกันครับ ว้าวได้เท่าไหร่แย่ ผมมาไปสองร้อยเจ้าไปขอพวยครับโอ๊ยว้าวเดี๋ยวสองร้อยคือได้กินหลายกว่าสาม
อันมาล่ำเถ่าขอลงก่อนเด้ออยู่โดนบ่ได้อยากอาย
อ๋อ
อันเท่าสองเท่านี่ลงก่อนเด้อ
อ่า
อาจารย์รับสิ่งลำยาวไปดังจอจาดฟันยาวฟันเกี่ยวแบบกันแล้วกันนะ
ขอบคุณครับ เยอะเยอะ
เย้
ขอบคุณที่แม่ครับ ครับผม พี่น้องเอ๋ยไผ่เมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าเฝ้ามาเสียงลำดังปงปงดำดงไว้ทั่วอีสานโตเกียวขึ้นสู่หายกมือขึ้นสู่หน้าหัว
ครับผม
ย้อนมาตัวของลูกนั้นในสุบลงไปไอ้เจ้าได้เห็นหน้าแพ้ไม่ได้ยินใส่ไม่ได้ไม่แพ้น้อยคนจะได้เพชรไปจังไร เสียงเพลงดังก้องกังวาน
ย้าย
เสียงเพลงดังก้องกังวานมาเป็นเสียงหวานหวานที่ดังแว่วมา ขอบคุณละพี่ปานา ขอบคุณละพี่ปานาคุณลุงคุณป้าที่อยู่ทางไกลและไกล
แปดร้อยคุณแปดร้อยอาจารย์
สุขจริงสุขใจเหลือเกินถ้าขยับเพื่อนเพื่อนรีบมาดูหมอลำโตเกียวไงผมขอแนะนำ
เฮ้ย เฮ้ย
โตเกียวไงผมขอแนะนำที่มีใจชูครับลูกหมอลำยากจน บุญละคุณชาติที่มีใจเสริมทรงบ้างบุญคุณชาติที่มีใจเสริมทรงสุขในคงเขตแฟนอาแฟนใดแม่นพบเหตุ ทุกให้เว้นให้เอือนยังมีมามีแต่เดียวดีๆให้หลังมาห่วมต่อย สมพรข้าให้สมหวังทุกอย่างสมพรข้าให้สมหวังทุกอย่างขอให้สวมตัวขังสมพรข้าสมถึง ความซาบซึ้งเป็นแฟนซอยมาเชียร์ให้เจ้ามีความสุขทุกๆคนเด้อแฟนอาย
แม่นกแม่นกรายงานตัวแม่นก
ขอบคุณและแฟนๆทั้งหลายขอบคุณแฟนๆทั้งหลายหญิงและชายส่งมาไล่ให้ผม
รายงานตัวรายงานตัว มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่
สิบนิ้วกับท่านผู้ชม
มาพี่
สิบนิ้วกับท่านผู้ชมแฟนเพลงของผมขอให้อยู่ดีมีแห่มาลุงเหลือป่าลุงเหลือป่าเอาอาพ่อแม่โปรดจงมาสายแก่เชียร์ให้แก่ผม ขอกราบกลมที่แฟนอยู่น้ำผมหากแม่นวงผมดีสิบ่ลืมพระคุณทานใจผมนั้นอยากสั่งผลงานในโดดเด่นโอ้ยใจผมนั้นอยากสั่งผลงานในโดดเด่นเห็นพ่อแม่พี่น้องมาเชียร์สิบ่ลืมใจป่าปืบเห็นเป็นซอยมาเชียร์ขอพนมมือโนเฮิบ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 
สู้เขาน้องสู้เขา เจ็บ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 
เอา คือมีแต่แก้วเปล่าอีแม่อีแม่น้องไปใส่ อีแม่น้อง วาย มันเฟียดพี่การเติมไม่พอ ขอพนมมือโนม ขอพระคุณ ไว้เหนือกาวโอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันมืออื่นข่อยตื่นไปงั้นบ่ได้สวดเราเด้อ มีแต่แก้วเปล่าเนี่ยบอกบ่มีบ่มีแบ่งเช้าบอก โอเคครับน้ำมูลก็ได้ ป้ายโอ้นี่โคกบอกอาจารย์จ๋าว่าเป็นการเสียนาฬิโมงครับจดจัดปัญญาไปทั้งลำสิ่งลำยาวในรอบนี้ครับฟอนเกี้ยวหมอลำของเรา
ฟอนสีน้ำสีน้ำยาวเขาไปฟอนเกี่ยวกันก่อน
ครับผม
แต่ว่าอาจารย์นักดนตรี ฟอนเกี่ยวเมื่อกี้มันเป็นฟอนเกี่ยวสมัยเก่าหมอสำหรับคนเฒ่าๆคนแก่ๆฟอนเกี่ยวน้ำอุ่นเจนนี่หมอลำสิงคู่ขวัญคู่ใหม่
อ่ะ ครับ เย้
ต้องฟอนเกี่ยวแบบ อี ดี เอ็ม แบบยั่วยั่วจังหวะ
เบ
ขณะอาจารย์นักดนตรีได้คอยใหญ่เลยพันหนึ่ง
ย ว้าวแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า
จ้าเหอะ
ซอยหลาเนี่ยไม่สีไหลมา
ว้าวขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยนะคะ สวยและรวยมากคนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณที่ได้เจอกันนะ เย้ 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 ก่อนจะไปฟ้อนเกี้ยว มาแม่มา
นี่เราพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าการฟ้อนเกี้ยวนี่เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ศิลปะอีสานภาคพื้นบ้านของเขาเอาไว้ ขันบรักษาไว้เดี๋ยวมันสิลมจมหายไปซะก่อน รอบนี้ขออนุญาตฟ้อนเกี้ยวหมอลำเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกเออผู้หน้าตาสกีแต่น้องโอตนหีใหญ่ๆสะเด้
ว้า หีบ่ใหญ่
ไอ้ยัง
หีสามสิบแปดแต่สามสิบห้า
ว้าย มา
ก่อนสิฟ้อนเกี่ยวไหวคู่ไปอ่อนยอคู่กัน หามเอ้ย กูบอกแล้วว่า เฮ็ดดีๆเขาเป็นดารา
ฟอดเกี่ยวจังไหนมันคือเป็นอย่างงี้มันคือเป็นอย่างงี้
เขาก็ได้สิหูว่ากูใส่กางเกงในสีแดง
วาย หาหน้าหาได้เจ้าจะใส่มาเดี๋ยวเพิ่นสิเห็น
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ใส่มือเห็นบ่
โอ้ยอย่าแนมเด้อ
สีหยังสีหยัง สีหุยมาสั่นพันว่า
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอาไหมเย่
มึงอยากฟังพุ่นแล้วเย่อยากฟังพี่
เออ มา
อีหลานวดนวดนวด
มาเยละเขาน้ำก่อน
นวดแขก
นวดไหลละนวดไหล
นวดแขก
นวดลงละนวดไหล เออ นวดขาละนวดขานวดขาละนวดโอ้ยไม่คือหลุยขาหัวใส่ โอ้ยแน่แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ย มึงอย่าฟังพี่
อยู่คนละฟังล่ะอยู่คนละฟัง เออ
บ่อยากดอกภาษามาแล้วไปใส่สุด
นวดดีๆล่ะนวดดีๆเออ
ๆนวดหำลานวดลำ
นวดแอวล่ะนวด ฮะ
นวดหำลานวดหำ
โอ้ยอย่านวด
นวดหำลานวดหำ
โอ้ยอีหล่ะอย่านวดถอดตัวนี้มันเลย
ไอ้
โอ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ปอดเกี้ยวบอกไม่ได้แล้วคอยว่าคอยเริ่มปวดหลังแล้วล่ะ
เอาไหมสู้กันไหมสู้กันไหม
พี่เอาไหม
สู้
โอ้ยเสียไฟจะได้เนาะ
พี่น้องเอ๋ยเขาว่าหมอลำไฟซิ่งหมอลำไฟซิ่งหมอสับ
จ้า
เขาว่าหมอลำไฟยิ่งกับหมอลำไฟไส้เปรียบเสมือนไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมีย
ครับผมรอบนี้ไก่ตัวผู้สีล่องเซิงโอ๊ยสียังเซิงไก่ตัวแม่สลาลา
ตัวเองรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาไปเลียด้วย
เยอะ มา โอ้มุดบ่ได้เอาไหม โอ้
ไอ้
เออ
กูฉีดน้ำหอมป่าดาวไม่ได้ปะนี่เอาไหม
เฮ้ยคอยว่าคอยคอยวินบ่รู้ว่าวินเรารู้ว่ามิน โอ้ยมันกินแปลก
ก็ยังว่าฉีหีฉีดน้ำหอมป่าดา
ๆว้ายเอามาใหญ่เอาไหม
เอาไหม ช่วยด้วยค่ะหนึ่งหกเก้า ช่วยด้วยค่ะ นักร้องฝ่ายชายคุมเซิงนักร้องฝ่ายหญิงนะคะ โอ๊ยเสียหายเสียหายเสียหาย โอ๊ย
จากแม่นสดไข่มารับสิ่งหรือมาเดินกายกรรมให้อีแม่เบ้อ
แป๊บนึงนะลูกอยู่นิ่งๆก่อนลูก
โอ้ย เกิดได้ยังมากข่อยก็บ่เคยตีลังกามวนนะบัดนี้
ว่าแพ้ดอกว่าแพ้ดอก
โอ้ยเอายาวอาจารย์ยาว
ไปอาจารย์รับสิ่งรับยาวฟังไฟยิ่งฟังไฟแย่
รอบนี้ไปทางคุณเจนีลำสิงสากรฝากตอนอีพออีแม่นาฮานนาเวทีเมื่อกี้เป็นศิษย์การแสดงเด้อแม่เด้อ อีกอย่างหนึ่งเป็นกายกรรมกับพ้องกัน เออเฮ้ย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  เยอะ
ตลกขบขันพอได้มี คนบอกคนถกคนเถียงคนด่า
โอ้ยนายครับ
เอ้า เดี๋ยว ไปอาจารย์น้องตีไปแบบมาลวดจอดจาดฟาดยาวไปแบบว่าคนหายใจบ่ทัน สี่ร้อยคนแปดร้อยไปเลยอาจารย์นักดนตรี เฮ้ย เดี๋ยวจะให้ทีมงานนักร้องที่หามาเพื่อได้ขึ้นต่อ ไป
ส่วนเขาเอ้ยตอนนี้คอยรู้สึกว่าคอยเริ่มยื้อแล้วนะ อ้าวฮานี่
อย่าฟ้าเอาไอ้กู กูกินเรากันขอบคุณเพื่อนแม็กซ์รัน
ได้รับงานมาเนาะ
บ้านแม็กซ์รวน
นี่ ขอบคุณคุณปีคนสวย เยอะเยอะ
เฮ้ย มือแสกมือแสกมือแสกโซโล่เฮ้ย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  อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่มาฟังก่อนค่ะเดี๋ยวผมเอาขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เนี่ยตัวชายเอ้ย
เอาคือหักมาซ้ำกัน
ช่องผู้บ่าวได้อยู่นะหานไทยบ่เย็นเด่นละเด่นเด่นน้ำน้ำกันเด่นให้เด่นเด่นน้ำน้ำกันและให้สุขสันต์เฮฮาเที่ยวพักกันบอนย้อนระย้อนน้ำปั่นมันเอวหมอลำกันเจ้าสาวเขาบอนมา ไปอาจารย์นักดนตรี
เย้ ดิสโก้
ให้สุขสันต์บอนเสือโนเซลมาถึงแล้วหมอลำบานเฮา พวกหนุ่มสาวก็ให้ลุกขึ้นฮอนมาเต็มขายร้านเด้อสมคอเราข่าวพากันฟอดให้พากันมายาว
ข่อยเพิ่งกินเมื่อกี้เนี่ย
พากันฟอดให้พากันมายาวเด้อพวกหนุ่มสาวยกเราขาวมาบวนยาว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 ละว่ายาวยาวละว่ายาวยาวเด้อใช่เด้อเด้อน้องเด้อเด้อแดนเซอร์เด้อเด้อแดนเซอร์เด้อ เด้อ
ตายข่อยตาย
เด้อ สีขาว
เย้
ยาว
เฮ้ย สู่เขาได้เสือคนสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเพื่อนเจ้าภาพอยู่ไหน ทีมงานเพื่อนเจ้าภาพชูมือขึ้นหน่อย ทีมงานหมูเจ้าภาพ ทีมงานหมูเจ้าภาพพ่อใหญ่สแตมพ่อใหญ่สนี พ่อใหญ่มิมแม่ใหญ่แอน พ่อใหญ่อาบังอัพตอนนั้น เอาเงินมาเอาเงินมาคนละร้อย ยกละขาเอามามาสินะมอนอยู่อย่างอาปีละครั้งนะเดือนนี้ผมจะบอกมือเมาแต่น้ำทั้งบ้านมามาฟอดมากันขบวนช่วงบอกพี่น้องมาฟอดอ่อนแอว มาแล้วเจนนี่คนเก่ามาแล้วน้ำปูนคนเก่ามาเอาความมันความเพลินชวนให้คนสุขสันต์ทุกวันที่รอนานเดินวันนี้พากันเพลิดเพลินวันนี้พากันเพลิดเพลินสนุกเหลือเกินที่พากันมวนหนุ่มสาววัยรุ่นกันเองเห็นที่ท่าที่สีหาวพากันลุกขึ้นผู้เบาพากันลุกขึ้นผู้เบาให้พากันเจ้ามามาฝ่อเล็งตากองเล็งเล็งผู้ไทยเล็ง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 ตากอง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 ผู้ไทยเล็ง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  เล็งเล็งเจ้ายาวๆมามาเลยให้สุขสันต์เฮฮาสับไปคืนนี้หมอลำตีก็จะมาลุกขึ้นมาอยู่มายาวสุขผู้มาก็สิลุกขึ้นฟอนดูอย่างนี้ก็สิพาให้เต้นให้มันเลียแม่สิกันละน้องหานี่นาน้องเป็นนา นี่นาน้องเป็นนาหัดเอาไอ้มันมันจะเลิกเจ็บเอาไอ้มันมัน จะเลิกเจ็บ ตระกูลช่องเชิญสู้เขานะตระกูลช่องเชิญนะ อย่าแผ่วนะคุณลุงสุดหล่อคุณลุงสุดหล่อคุณลุงสุดหล่อขอให้เจ้าตั้งใจเดาขอให้เจ้าตั้งใจเดาขอให้เจ้าตั้งใจเดาเดาไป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 เดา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  ไม่เป็นสุดหล่อ
ไม่เป็นสุดหล่อ
ขอให้เจ้าตั้งใจเดาขอให้เจ้าตั้งใจเดาขอให้เจ้าตั้งใจเดา
เดาไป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 เดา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 
แม่ฮักสุดสวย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 ขอให้เจ้าตั้งใจเดาขอให้เจ้าตั้งใจเดาขอให้เจ้าตั้งใจเดาให้เดาไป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 แม่ปิ๊กเดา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 เออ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  บินตรงจากเยอรมนี แบบไหนฮะแบบไหนแบบไหนฮะแบบไหนแบบไหนจืดใจมูเจ้าหาว่าคอยเท่าคอยเท่าจังไหนคอยเท่าคอยเท่ามองไหนคอยเท่ามองจากไหนแต่น้องก็ใหญ่หีคอยก็ใหญ่
โอ้ แบบไหนฮะแบบไหน แบบไหน เออ
เดี๋ยวย่องก็ใหญ่
เออ
หีคอยก็ใหญ่
เออ
น้องคอยก็ใหญ่
เออ
หีคอยก็ใหญ่แบบไหนแบบไหนจืดใจมูเจ้า
ว่า เออ
ขอบคุณนะคะขอบคุณโอ๊ย
โอ้ยอาบให้พร้อม
มาจูบแก้ม
นี่แหละเพิ่นว่า
เอาฮอดเรามาอาบกันไปที่นี่
ถ้ากินทั้งทารักษาง่าย
นี่แหละเขาลองมากินมาท่านน้ำกันท่านอีหลี
เออ
อย่าเท้ามาได้มาหาเลยมึง
กินไปพร้อม กินไปพร้อมท่าไปพร้อม
ส่วนต่ออาจารย์นักดนตรีช่วงนี้ไม่แต่ชวดกับชวด
เปียกเบิร์ดเลยคอย
ชวดอย่างเดียวไม่ได้ลองแม่งอีหูขี่ได้กูให้พันหนึ่ง
ว้า